สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าครับ วันนี้ก็ขยับใกล้วันเลือกตั้งเข้าไปทุกขณะแล้วนะครับ ก็เป็นโค้งสุดท้ายของการหาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆ ของผู้สมัครสสเขต ก็รณรงค์หาเสียงกันใหญ่ครับช่วงนี้เพื่อที่จะให้การเลือกตั้งในวันที่แปดกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านี้ตนเองชนะการเลือกตั้งนะครับ เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับพี่น้องอสมระวังครับพี่น้องอสมระวัง เนื่องจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพมีนโยบายให้พี่น้องอสมดำเนินการก็คือ หนึ่ง เป็นแบบอย่างประชาชนในการออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง เขาก็ให้พี่น้องอสมนี่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับกันทุกคนนะครับพี่น้องอสมเป็นหน้าที่ประเด็นที่หนึ่งต้องไปใช้สิทธิ์เป็นตัวอย่างพี่น้องประชาชน ประเด็นที่สองรณรงค์ครับ รณรงค์ให้ความรู้ประชาชนให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้เยอะๆให้มากๆนะครับเป็นการรณรงค์นะครับ นี่บทบาทของอสมที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเขาให้พี่น้องอสมทำและอีกอย่างก็คือรณรงค์ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ ก็แบบนี้นะครับพี่น้องอสมแต่ทีนี้ตามที่เราดูสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็แพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ต่างๆก็จะมีผู้คนคอมเมนต์ถึงอสมเหมือนกันเกี่ยวกับมีพี่น้องอสมเป็นหัวคะแนนให้ผู้สมัคร เป็นหัวคะแนนให้พรรคการเมือง ซึ่งการที่พี่น้องอสมเป็นหัวคะแนนให้ผู้สมัคร เป็นผู้ช่วยหาเสียงให้ผู้สมัครสสเขตสามารถทำได้ครับไม่ผิดกฎหมาย แล้วก็ไม่ผิดระเบียบอสมเพราะว่าอสมไม่ใช่ข้าราชการอสมเป็นอาสาสมัคร เงินที่ได้ก็คือค่าป่วยการไม่ใช่เงินเดือน ไม่มีระเบียบใดห้ามอสมเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้ผู้สมัครสสเขตรายใด แล้วก็ไม่มีระเบียบอสมห้ามไม่ให้ช่วยหาเสียงให้พรรคการเมืองใดเพราะนั้นการเป็นหัวคะแนนสามารถทำได้ครับ แต่ที่มีผู้คนคอมเมนต์เข้ามาก็คืออสมเดินแจกเงินครับอ้าวอันนี้ผิดกฎหมายเลือกตั้งครับ ผิดในฐานะอะไรครับ ถ้าพี่น้องอสมไปเดินแจกเงิน ผิดในฐานะเป็นผู้ซื้อสิทธิ์ครับ ส่วนผู้รับเงินจะผิดในฐานะเป็นผู้ขายเสียง ผู้รับเงินเนี่ยแม้ว่าจะรับไปแล้วแม้ว่าจะไม่ไปกาให้กับเบอร์ที่คนที่แจกเงินบอกว่าให้ไปกาเบอร์นั้นเบอร์นี้นี่ถึงแม้เขาจะรับเงินไปแล้วเขาไม่ไปกาเบอร์ที่บอก แค่รับก็ถือว่าเป็นการขายเสียงแล้วนะครับนั่นนั่นกฎหมายเขาระบุว่าอย่างนั้นนะครับส่วนคนแจกเงินนี่เป็นการเป็นผู้ซื้อสิทธิ์นะฉะนั้นอสมระวังครับระวังประเด็นเป็นผู้ช่วยหาเสียงทำได้ เป็นหัวคะแนนหาเสียงให้พรรคการเมืองให้ผู้สมัครทำได้ นะครับ โดยไม่อาศัยความเป็นอสมไปทำโดยอาศัยความเป็นส่วนตัวไปทำเวลาไปทำเนี่ยไม่ใส่เสื้อใส่ชุดอสมไม่ใส่เครื่องหมายที่มีอสมอยู่ในตัวเช่นหมวกที่มีเครื่องหมายอสมเสื้อที่มีเครื่องหมายอสมไม่ให้ใส่ใส่เสื้อปกติเอาไปหาเสียง ทำนองนี้เนี่ยไปไปหาเสียงได้ แต่ ไปเดินแจกเงิน อันนั้นผิดกฎหมายเลือกตั้งครับ ระมัดระวังด้วยนะครับการผิดกฎหมายเลือกตั้งมีโทษนะครับมีโทษทั้งจำคุก แล้วก็ปรับเป็นเงินด้วยนะครับ แล้วก็มีโทษทั้งจำทั้งปรับ เพราะฉะนั้น ประเด็นเดินแจกเงินให้ผู้สมัครเดินแจกเงินให้พรรคการเมืองอันนั้นผิดกฎหมายครับอันนี้ระวังข้อนี้นะครับให้ระมัดระวัง นะครับก็แจ้งให้พี่น้องอสมทราบครับเกี่ยวกับอสมกับการเลือกตั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ